จบเรื่องคาร์โบไฮเดรตแล้วนะคะ เรามาขึ้นเรื่อง Lipid นะคะ เรื่องไขมันนี่จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาจารย์สอนกันหลายคนหลายรอบมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรื่องไขมันเราจะพูดถึง structure นะคะของไขมันก่อนนะคะ structure ในที่นี้นะคะจะขอพูดถึง ไตรกลีเซอไรด์นะคะ ไตรกลีเซอไรด์นะคะก็คือ มันจะประกอบด้วยตัวแกนนะคะ เป็นกลีเซอรอลนะคะ ก็เหมือนแกนหวีแบบไม่มีก้านนะคะ คราวนี้เราจะเอา fatty acid เข้ามาต่อนะคะ เป็นสายยาวๆนะคะแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือ fatty acid นะคะ เขียนเต็มดีกว่า fatty acid มี 3 ตัวเลยนะคะ 1 2 3 นะคะ fatty acid มาต่อตรงนี้นะคะก็จะเหมือนหวีอะเนาะเหมือนหวี แล้วไอ้ตรงกลีเซอรอลกับ fatty acid นี้นะคะ ต่อกันด้วยพันธะเอสเทอร์ค่ะ ester bond โอเค เป็นพันธะเอสเทอร์นะคะ ซึ่งไอตัว fatty acid ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันแบบตรงๆแบบนี้นะคะ ก็ ไม่มีพันธะคู่นะคะ เราจะเรียกมันว่า saturated fat นะคะ ก็คือเป็นไขมันอิ่มตัว เพราะไม่มีพันธะคู่นะคะ ก็จะ มีความเป็นของแข็งนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันนะคะ มีความแบบบิดงอนะคะ บิดงออย่างนี้นะคะ มีพันธะคู่นะคะ มีพันธะคู่ เราเรียกมันว่า unsaturated fat นะคะ อันนี้ก็จะมีสถานะเป็นของเหลวนะคะ เป็นของเหลว เป็น oil นะคะ ก็คืออิ่มตัวเป็น fat นะคะ ไม่อิ่มตัวก็เป็นอ๋อเป็น oil เขียนนี้นะคะ เป็น oil เนาะ ซึ่งตัวอย่างนะคะของไอตัวไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ที่เรารู้จักกันดี เช่น MUFA นะคะ หรือว่าโอเมก้า 9 นะคะ หรือว่า PUFA นะคะ โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นั่นเองนะคะ MUFA ก็คือ mono unsat นะคะ mono unsat ก็คือมีพันธะคู่อันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็น poly นะคะ unsat ก็มีพันธะคู่หลายอันได้นะคะ คราวนี้เรามาแบ่ง กรดไขมันนะคะ fatty acid เนี่ย ก็คือแบ่งได้ตามความยาวนะ ก็คือจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ 1 นะคะ เป็นกลุ่ม short chain ค่ะ Short chain ก็คือมี 2 ถึง 5 คาร์บอนนะคะ Short chain เนี่ยมันจะเป็นแบบ มันมักจะเป็น product นะคะของพวกโปรไบโอติกในลำไส้นะคะ ก็คือมักจะเป็นโพสไบโอติกเนาะ อันนี้ดีนะคะ เป็นของดี ตัวนี้ดี อันที่สองนะคะ เป็น medium chain ค่ะ medium chain fatty acid นะคะ อันนี้จะมี 6 ถึง 12 คาร์บอนค่ะ ก็เช่นตัวอย่างเช่นพวกน้ำมันมะพร้าวอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมี medium chain เนี่ยอยู่ประมาณ 50%ค่ะ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะ ดี ดีอ่ะใส่หัวใจให้ดวงหนึ่งนะคะ ดี ส่วนอันที่ 3 นะคะ เป็น long chain นะคะ fatty acid นะคะ ก็คือ 13 ถึง 22 นะคะ คาร์บอน นั่นแหละ ซึ่งในนี้ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคะ ก็คือมันอาจจะดีหรือร้ายก็ได้นะคะ ก็คือต้องดูที่พันธะคู่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเป็นแบบ saturated นะคะ แบบที่ไม่มีพันธะคู่เลย ก็อาจจะแย่กว่าหน่อย แต่ถ้ามีพันธะคู่ด้วยก็อาจจะดีก็ได้นะคะ อันนี้คือตามความยาว แต่ที่ไม่ดีแน่ ๆ เลยนะคะ ก็คือ trans fat นะคะ อันนี้แบบ bad เลยนะคะ อันนี้ยิ้มดีกว่าเนาะ อันนี้ยิ้ม อ่ะ อันนี้ trans fat นะคะไม่ดีนะคะ ก็คือเดิมทีเนี่ยมันก็เป็นไขมันไม่อิ่มตัวนี่แหละ ที่งองออย่างนี้นะคะ นั่นแหละ เสร็จแล้วคราวนี้นะคะ มันจะมีการเติมไฮโดรเจนเข้าไป เติมไฮโดรเจนเข้าไปให้มันตรงมากขึ้นนะคะ เขาเรียกว่า partially นะคะ ก็คือเติมบางส่วนนะคะ hydrogenated hydrogenated อย่างนี้ ก็จะทำให้เจ้าตัวเนี้ยตรงนะคะ ตรง ทั้งๆที่มันก็ยังมีพันธะคู่อยู่ในตัวนั่นแหละ แต่มันตรงนะคะ ใช่ เสร็จแล้วคราวนี้นะคะ ก็ไอตัวนี้ก็คือค่อนข้างแย่มากนะคะ ก็คือมีผลต่อพวกหลอดเลือด เส้นเลือดหัวใจอะไรพวกนี้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเติม ถ้าเติมไฮโดรเจนเข้าไปอีก เติมจนเป็น saturated fat เลย เติมจนเป็น sat fat เลยนะคะ เราก็จะเรียกมันว่า fully hydrogenated นั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็น sat fat ได้ด้วยนะคะ คราวนี้นะคะเรามาพูดถึงตัวสำคัญสำคัญกันบ้างนะคะ เรามาพูดถึงโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 6 กันนะคะ โอเมก้า 3 นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็โอเมก้า 6 เนาะสองอันนี้นะคะ เป็นไขมันจำเป็น ก็คือร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะ ต้องกินเข้าไป ส่วนโอเมก้า 9อะค่ะ ดีจริง แต่ว่าร่างกายก็สร้างได้นะ แต่ 3 กับ 6 นี่จำเป็นนะคะ คราวนี้เนี่ยโอเมก้า 3 นะคะ ที่เราได้รับเนี่ย มันจะอยู่ได้ในหลายรูปแบบนะคะ ก็คือเราอาจจะรับมาในรูปของไล alpha linolenic acid นะคะ หรือว่า ALA นะคะ ย่อว่า ALA เนาะ ก็คือมาจากน้ำมันจากพืชนะคะ น้ำมันจากพืช เช่นพวกแบบ flaxseed oil นะคะ คาโนล่า นู่นนี่นั่นนะคะ ก็มี ALA เนาะ ซึ่งเราจะต้องมาเปลี่ยนนะคะ หลายๆขั้นตอนนะคะ เพื่อเป็น EPA กับ DHA นะคะ ที่อันนี้เราจะพบในน้ำมันปลา fish oil นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ อาจารย์พัฒนาเน้นย้ำนะคะว่าถ้าจะเลือกซื้อนะคะโอเมก้า 3 นะคะ ก็คือให้เลือกที่มี EPA DHA เกิน 60% ของโดสนะคะ เช่นโดส 1,000 มิลลิกรัม ก็ต้องมี EPA กับ DHA บวกกันให้ได้ 600 ค่ะ หรือว่ามีมากกว่า 6 ต่อ 10 นั่นเองนะคะ โอเค ออกได้เนาะ <laughs> คราวนี้นะคะ มาดูที่โอเมก้า 6 นะคะ โอเมก้า 6 เนี่ย มันเป็นไขมันจำเป็นก็จริงนะคะ แต่ว่าต้องรับแบบพอดีพอดีนะคะ มันคือกลุ่ม alpha linoleic acid นะคะ ก็มีเพื่อนสนับสนุนให้เราจำว่าเลอีกนะคะ เลอีก เลอีกเนี่ยแปลว่าไม่ดีนะคะ ก็คืออย่ากินเลเยอะนะคะ alpha linoleic acid ตัวนี้นะคะ จะถูกเปลี่ยนเป็น arachidonic acid arachidonic acid เนี่ยเป็นตัวต้นนะคะของการสร้างสารอักเสบนะคะ สร้างสารอักเสบต่างๆเลยนะคะดังนั้นโอเมก้า 6 เลยกระตุ้นการอักเสบได้ แล้วก็อาจารย์พัฒนาเน้นย้ำให้ระวังจะสับสนนะคะ เพราะว่าอาจารย์อาจจะออกมาเป็น choice หลอกนะคะ กับ alpha linolenic acid นะคะ เอ้ยไม่ใช่ alpha gamma ระวังกับตัวแกมมานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คืออยู่ใน Evening Primrose นะคะ อยู่ใน Evening Primrose Oil นะคะ เหมือนจะเป็นโอเมก้า 6 เหมือนกันนี่แหละนะคะ แต่ว่ามีนำหน้าว่าแกมมานะคะ ให้ระวัง อันนี้ดีนะคะ ตัวนี้ดี ไม่ได้อักเสบเหมือนเพื่อนเขานะคะ โอเค คราวนี้นะคะ มาดูสัดส่วนที่เราควรจะได้นะคะ สัดส่วนโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 6 นะคะ อันนี้นะคะให้ดาวเลยนะคะ สำคัญมากๆนะคะ อาจารย์ทุกคน เน้นย้ำนะคะ ย้ำว่าทุกคนนะคะ ที่สอนเราเรื่องไขมัน ก็คือ MUFA เนาะMUFA เนี่ย ในสัดส่วนของสารอาหารไขมันเนี่ยนะคะ เราควรจะได้ประมาณ 20% นะคะ โอเมก้า 9 เนาะPUFA นะคะ ก็คือ โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะคะ ก็น่าจะต้องได้ประมาณสัก 10% นะคะ Sat fat นะคะ saturated fat นะคะ อยู่ประมาณสัก 7% แล้วคราวนี้ค่ะ อันนี้คือส่วนที่ออกได้นะคะ สัดส่วนของโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 6 นะคะ ขอสลับเป็น 6 โอเมก้า 6 เนาะ ตัวนี้อักเสบนะ กับโอเมก้า 3 นะคะ ต้อง ไม่เกิน 5 ต่อ 1ดีสุดคือ 1 ต่อ 1 นะคะ ก็คืออยู่ประมาณที่ 1 ต่อ 1 ถึง 4 ต่อ 1 นะคะ ถึงจะโอเคนะคะ ต้องดูตัวดีๆด้วยนะคะ บางทีเขาสลับกันได้นะคะ คราวนี้ก็ที่ในงานวิจัยเขาจะทำเป็นแบบนี้ค่ะ โอเมก้า 6 เนี่ยเขาจะทำเป็น arachidonic acid นะคะ ต่อโอเมก้า 3 ก็คือ EPA ก็คือเขาจะดู AA EPA ratio นะคะ EA AA EPA ratio ต้องประมาณ 4 นะคะ ไม่เกิน ต้องประมาณ 4 ต่อ 1 ไม่เกิน 5 ต่อ 1 นั่นเองค่ะ ดอกจันไปอีกดอกหนึ่ง ค่ะ คราวนี้นะคะจะมาสอนการนับ พันธะคู่ค่ะ การนับ อันนี้คือเรื่องที่สับสนกัน มากๆเลยนะคะ ก็สมมุตินะ อันนี้เป็นไขมันสมมุติที่อาจจะมีหรือไม่มีจริงก็ได้นะคะ ไขมันสมมุติตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็คือเป็นปลายเปื่อยๆนะคะ มันจะเป็นหมู่เมทิลอย่างเงี้ยนะ อันนี้เรียกหมู่เมทิลนะ ฝั่งนี้นะคะ มันจะเป็นตัวนี้เป็นปลายนะคะ แล้วมี double bond O แล้วก็มี H นะคะ ก็คือเป็น COOH อะตรงเนี้ย ก็ให้เราสังเกตตัว O ตัวนี้ไว้นะคะ อันนี้มี O นะ มี O ให้นับนะคะ วิธีนับว่าพันธะคู่อยู่ตรงไหนนะคะ แบบแรกนะคะ นับว่าเป็นโอเมก้า อะไร โอเค โอเมก้าอะไร ให้นับจากฝั่ง ไม่มี O ค่ะ ไม่มี O ก็คือฝั่งนี้ให้นับจากฝั่งนี้นะคะ นับคาร์บอนมาเลย ตรงนี้ 1 2 ตรงแหลมๆนะ 3 โอเค พันธะคู่อยู่ที่ตำแหน่ง 3 นะคะ ดังนั้นตัวนี้จะเป็น โอเมก้า 3 ค่ะ แต่ว่านับแบบที่ 2 คือ นับเพื่อเขียนชื่อ การนับเพื่อเขียนชื่อนะคะ มันจะเขียนมาแบบนี้ค่ะ C ตัวนี้เขียนชื่อได้อย่างนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีคาร์บอน 8 ตัวก็เขียน C8 ค่ะ ต่อ ถัดมานะคะ เราจะเขียนพันธะคู่ อันนี้มีพันธะคู่แค่ 1 อัน ก็เขียนต่อ 1 นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์หูแมวขึ้นมา 1 อัน คราวนี้ค่ะ เราจะมานับว่าพันธะคู่อยู่ตำแหน่งไหนนะคะ คราวนี้ค่ะ เราจะนับจากตรง ตัว O ค่ะ มี O ตรงนี้นะคะ นับมาเลย 1 2 3 4 5เราก็เอา 5 มาใส่บนหูแมวตัวนี้นะคะ เน้น นับจากฝั่งมี O มีตัว O มีหูแมวก็ต้องมี O มีแมวก็ต้องมี O โอเคนะ คราวนี้นะคะ เรามาดู น้ำมัน แต่ละตัวที่เราควรจะรู้ไว้คร่าวๆนะคะ ตัวแรก น้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าวนี้นะคะ เป็น มูฟ่าเนาะ มีโอเมก้า 9 นะคะ หรือว่ามีตัว โอเลอิกนะคะ มี oleic acid นะคะ อยู่ที่ 42.5% ก็เลยเป็นกลุ่มโอเมก้า 9 ก็คือในโอเมก้าในน้ำมันรำข้าวเนี่ยมีตัวนี้เยอะสุดแล้วที่ 42.5 นะคะ ตัวต่อมาน้ำมัน มะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวก็คือที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็คือมี MCT oil นะคะ ก็คือ medium chain นะคะ medium chain หรือว่า lauric acid นะคะ lauric 48% ที่เหลือเป็น sat fat นะคะ แล้วถามว่าดีไหมมันก็ดีแค่ตรงส่วนนี้แหละนะ ที่เหลือก็เป็น sat fat เนาะ ต่อมานะคะ น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกก็เป็น MUFA เหมือนกันนะคะเป็น oleic นะคะ oleic ในน้ำมันมะกอกเยอะเลยนะคะ 55-83% เลยนะคะ ดังนั้นเขาเลยมีการกินน้ำมันมะกอกเพียวๆกันนะคะ เพราะว่าเฮ้ยมันเข้าท่าเว้ยเนาะโอเค คราวนี้มาเรื่องการย่อยแฟตกันบ้างนะคะ